ป๊อปวิ่งลงไปนิดเดียว
พี่ขวดยิง skill ใส่ป๊อปใช่ไหมพี่
อ๋อใช่ครับ
นั่น
ถูกต้อง
ข้อหายิง skill ใส่หน้ากู
หายเทพหมดแล้วจิบหายกูไปทำ quest แล้ว
อะไรนะเมื่อกี้ก็คลิกแล้วอ่ะ
ผมมีไม้คทาพิเศษทำให้สามารถใช้
เมื่อกี้ผมพี่
Q ได้สองรอบเว้ย
โอ้โหไม่มีอันแรกเลยเฮ้ยแบ่งกูบ้าง
เมื่อกี้เปิดไมค์
จับไป ลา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  ในห้องกองเลย ลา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 อึ๊บ สิงแม่งสองรอบเลย เฮ้ย อี มิง มิงโอ้ยสิงสองรอบสิงสองรอบโคตรโกงไอเทมเนี้ย
มีคนยิงขี้มูกจาก เคเป้มาสโต
โกงมาก
ผมพริ้วครับผมหลบได้
ผมเห็นพี่บอด ปิดประตูใส่ผมแล้วก็เหมือนจะเดินหาผมด้วยครับ
โอ้โหนี่อคติแล้วล่ะเราน่ะ
เฮ้ยข้อมูล
พี่บอดให้ข้อมูล
เราเกินไป
พี่บอดให้ข้อมูลว่ะ
ตรงเนี้ย
พี่บอดไม่ให้ข้อมูลว่ะต้องปาด
พี่บอดเลย
ต้องปาด
ผมอยู่ไหนอะจำไม่ได้
อ้าวจบ
ออกมา
เรียบร้อยน้ำเขียวใช่ไหม ปลอดภัยไหมเนี่ยน้ำตั้น
เฮ้ยอย่าแย่งของผมหายเทมแค่นี้นะ
ใช่เราหา item ก่อนทุกคน เรามี item อะไรอยู่ไม่รู้ทุกคน อ๋อ item ชุบชีวิตได้เว้ยถึงผมตายผมก็ชุบชีวิตได้ item นี้โคตรโหดอะ ป๊อปดีกว่าป๊อปดีกว่า
ป๊อปวิ่งลงไปนิดเดียว
เฮ้ยผมถามหน่อยดิขออีกรอบนึงนะ
ครับ
ที่ผมเก็บได้แล้วมันต้องทำยังไงนะ
ไอตัวเอง
ไม่พี่ขวดอย่าเพิ่งเปลี่ยนเรื่องพี่ขวดทำอะไรอ่ะไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องพี่ขวด
ทำอะไร
พี่ขวดยิง skill ใส่ป๊อปใช่ไหมพี่
อ๋อใช่ครับ
มึงยิงก่อนหน้าทำไมวะ
ไฟดับ
แล้วพ่อบ้านเห็นพี่ขวดได้ไง
พี่ขวดอยู่ทางซ้ายของผมครับพี่ขวดเพิ่งเดินเลยไปสวนกันตรงสามแยกพี่ขวดเดินลงมา
ไม่เห็นพ่อบ้านนี่ไฟดับไม่ใช่หรอ
อันนี้
แล้วเมื่อกี้ผมเดินลงไปผมเดินชิดขอบซ้ายนะผมไม่เห็นแล้วพ่อบ้านเห็นผมได้ไงวะเนี่ยไฟดับ
ไอ้แลมตันมึงไว้ใจกูไหมแลมตัน
งงเลยอ่ะ
ไว้ใจ
มึงสงสัยคนเดียวกับกูหรือเปล่าถามแค่นั้น
ส้มแล้วครับผมพี่บ๊อบตายผมสงสัยพี่ขวดเลย
นั่น
ลุงก้อง
ข้อหายิง skill ใส่หน้ากู แม่สกายการเปลี่ยนเรื่อง ฆ่าเสร็จแล้วเปลี่ยนเรื่องเฮ้ยตรงนี้ต้องทำยังไง ไป สละยานก่อนรีบสละยานก่อนมายิงต่อหน้าผมขนาดนี้สละยานก่อนที่หาย โอ้โห เรามี skill ไอตัวชุบชีวิตอยู่ทุกคนซึ่งเมื่อกี้พี่มิงก็มี skill ชุบชีวิตนะผมปาดพี่มิงพอดีพี่มิงไม่รู้ตัวเขาโดนปาด หรือเปล่า ต้องฆ่าพี่มิงอีกรอบหนึ่งว่ะทุกคน
พิติมาพรหมพีรามแจก50ดื่มให้พ่อบ้านไม่มีกระเทียมร่วมสาบานละ
โอ้เล่นไฟขนาดนี้ เล่นไฟขนาดนี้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  อุ้ย
ชิบหายเห็นทั้งผีพี่ไวเห็นทั้งผีแลมตัน ไม่มีเห็นผีแลมตันแต่ว่าตอนที่มีวิ่งขึ้นมา ปุ่มกดอะตอนไฟยังดับอยู่มีเห็นชื่อพี่ขวดตรง
ทำไมแลมตันมึงไม่ส่งสัญญาณว่าแลมตันมึงอยู่ในแลมมึงในพิภพหนึ่งมึงก็ส่งสัญญาณได้
แลมตันพูผมพูดแลมตันผมเชื่อว่าพี่ขวดเป็นครับ สลายยานก่อน
ขวดว่าไงพี่ขวดแก้ตัว30วิพี่ว่ามา
ไม่ได้ฆ่าน้องออมอ่ะ
อ้าวแล้วใครฆ่า
ฆ่าแลมตันใช่ไหม
อ๋อฆ่าแลมตันเนี่ยพี่ขวดพี่โอ้โห
ความสู้แบบนี้ไป อวกาศรอคุณอยู่
สลายยานก่อนละกัน
เฮ้ย
ไงล่ะ รู้หรือยัง ต้องสลายยานก่อนทุกคน พี่ขวดโอ้โหสภาพ พี่หมาย ลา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  เฮ้ย ทีมเอ้ยทีมมีตายทั้งงี้ ทีมมีเอาประตูปิด ปาดใครก็ได้ปาดใครก็ได้ปาดใครก็ได้ ยังไงผมก็ชนะเชื่อผมดิ ยังไงก็ชนะเดี๋ยวปาดโชว์เลย ปาดโชว์เลยเดี๋ยวไปดู
Oh yeah, one more thing.
วิญญาณหลุดออกจากร่าง
พ่อบ้านทำอะไรพ่อบ้าน
ทำอะไรหรอ
<laughs> ผมเอาพี่มินเป็นตัวล่ออยู่
คืออะไรอ่ะ
ผมจะบอกว่าผมเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ ผมวิ่งมาตรงสี่แยกห้องกล้องแล้วก็กดหายตัวอยู่ แล้วพอดีพ่อบ้านยืนกับพี่มินแล้วพ่อบ้านก็ปาดเลย
เฮ้ย แล้วยังไง แล้วกล้าโหวตผมเหรอ ผมฆ่าเองแหละครับลองโหวตผมดู มีอะไรเล่นมันๆลองดู ก็ลองดูดิครับ คุณคิดว่าคุณโหวตผมออกจากยานได้หรือ <laughs> ย่า เขาไม่เห็นพี่กดทำไมถึงบอกพี่กดฆ่าต่อหน้าเดี๋ยวเขาสงสัยผม ผมต้องไอ้นี่เขา
อ้าวไหนอ่ะ
อ้าวผมกลับมาได้แต่ว่า ลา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  impostor ฆ่าไม่ตาย
เอาแล้วไปอยู่ที่ไหนอ่ะ
นี่ไง เขาจะไม่รู้ว่าผมยังมีชีวิตอยู่ เฮ้ย โคตรโหด
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยนะครับ stream 2 ทุ่มทุกวันเลย